เช้าเช้าใครที่มีปัญหานะ รู้สึกท้องไส้มันแปลกๆป่วนๆนะ นี่นะครับ น้ำเต้าหู้นะครับ สามบาทเก้าสิบสองตังค์ยังไม่ถึงสี่บาทนะครับ ยกลังมาเลยนะครับ เนี่ย กินวันละหนึ่งครั้งก็ได้ ก่อนตอนเช้าแล้วก็ แล้วก็ก่อนนอน ดีมากเลย เนี่ยมันวิ่งเข้าไปในท้องเนี่ย โอ้ยอุ่นดีจังเลย สบาย ก่อนนี้มีปัญหาเรื่องกระเพาะลำไส้มาตั้งโอ้โหเป็นหลายปีนะ ตั้งแต่หนุ่มเลย หลังจากมาเนี่ยมาวิ่งแนวเนี้ย มากินเต้าหู้เช้าๆเนี่ย รู้สึกกระเพาะเรียนดีมาก และที่ดีก็คือมันไม่เยอะไป นะ ขนาดรู้สึกจะประมาณเท่าไหร่ ประมาณสัก แปดสิบห้าหรือเก้าสิบกรัมก็ไม่รู้ หรือร้อยกรัมก็ไม่รู้แล้วเราเนี่ย มันแค่ที่มันดีคือมันสี่บาทเอง มันถูกถูกมากเลย กินแล้วดีมาก นะ คือร่างกายเรานี่ต้องเราต้องการความร้อน แล้วก็เวลาไปอุ่นแก๊สเนี่ย เราไม่ต้องไปใช้โอ้โหต้องต้มนานๆครับ คุณวางเข้าไปเลยครับ ที่เตาเอ่อที่เตาแก๊สเราเนี่ย คุณนับไปประมาณยี่สิบวินาที แล้วคุณเปิดแก๊สแล้วคุณก็มาเทใส่นี่เลย กินไป โอ้เนี่ยเห็นไหม ท้องเนี่ยมันเหมือนกับมีการวอร์มเครื่องเหมือนกับเราขับรถเนี่ยเช้าๆมันเรา เราเขาเรียกเอาไปไปวอร์มเครื่องมัน ระบบต่างๆเนี่ยมันจะดีมากเลย ฝากไว้นะครับ เพียงแค่สี่บาทเท่านั้นนะ นะ ก็น่าจะดีนะ ผมกินแล้วดีก็อยากจะแนะนำนะครับ เชิญนะครับ โชคดีครับ